Apple เล็งเปิดตัว iPhone 16 สิบ กันยายนนี้ค่ะ และคาดว่าจะพร้อมวางจำหน่าย ยี่สิบ กันยายนนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาติดตามข่าวเกี่ยวกับ iPhone 16 กันเลยค่ะ แม้ว่า Apple ยังจะไม่เปิดเผยช่วงเวลาที่แน่ชัดของ iPhone 16 ออกมา แต่บริษัทก็กำลังเตรียมการสำหรับงานในวันนั้นแล้วค่ะ โดยหลังจากที่เปิดตัวแล้วคาดว่าจะสามารถวางจำหน่าย iPhone รุ่นใหม่ได้ในวันที่ ยี่สิบ กันยายนค่ะ ซึ่งเป็นวิธีแบบเดียวกับการเปิดตัวสินค้าใหม่ของ Apple ในช่วงหลาย ๆ ปีที่ผ่านมาค่ะ การเปิดตัวครั้งนี้นับว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากสำหรับ Apple ซึ่ง Apple ประสบปัญหายอดขายสมาร์ทโฟนและอุปกรณ์สวมใส่ที่ซบเซาลงในช่วง สองถึงสาม ไตรมาสที่ผ่านมาค่ะ และการเปิดตัวของ iPhone 16 รุ่นใหม่ในวันที่ ยี่สิบ กันยายนนี้ คาดว่ารายได้ยอดขายสินค้าใหม่นี้ ส่วนหนึ่งจะถูกบันทึกในงบไตรมาสปัจจุบัน หรือไตรมาสที่ สี่ ซึ่งบริษัท Apple คาดว่ายอดขายจะเติบโตขึ้นประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อนๆค่ะ และคาดว่ายอดขายส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นในไตรมาสถัดไป ซึ่งตรงกับเทศกาลสำคัญๆทั้งมหกรรมช้อปปิ้ง Black Friday และวันหยุดคริสต์มาสกับปีใหม่ ซึ่งถือเป็นฤดูกาลช้อปปิ้งที่สำคัญที่สุดแห่งปีเลยค่ะ นักวิเคราะห์คาดการณ์ว่ารายได้จะเพิ่มขึ้นถึง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ หนึ่งจุดสองแปดสี่ แสนล้านดอลลาร์ในช่วงเวลาดังกล่าวค่ะ แหล่งข่าวยังระบุว่าพันธมิตรรายสำคัญของ Apple อย่าง Foxconn Technology Group จะเริ่มประกอบ iPhone ล็อตใหม่ เมื่อเปิดตัวทั่วโลกในฤดูใบไม้ร่วงนี้ค่ะ โดย Apple ได้เริ่มอบรมพนักงานพันชีวิตที่โรงงานในรัฐทมิฬนาฑูของอินเดีย เนื่องจากต้องการเร่งการผลิตโทรศัพท์มือถือ iPhone 16 Pro และ iPhone 16 Pro Max ให้ทันงานเปิดตัวที่จะถึงนี้ค่ะ ยังไงเราก็ต้องติดตามการเปิดตัวของ iPhone 16 ต่อไปนะคะ ไม่หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ไม้ด้วยนะคะ อยากให้ไม้ทำคลิปอะไรสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ